ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการแต่งภาพนะครับ มีสมาชิกหลายท่านนะครับ เห็นผมแต่งภาพนะครับอรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับ โดยการที่เอารูปภาพของสินค้า ให้ตรงตามสีวันแต่ละวันตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ ก็มีหลายท่านก็ถามว่าอาจารย์ทำอย่างไรหนูทำไม่ได้อยากทำด้วยโอเค วันนี้เราจะมา เรียนรู้วิธีการแต่งภาพนะครับ ใส่ข้อความนะครับ ใส่รูปภาพ ของเราลงไปในในรูปภาพนะครับ การแต่งนะครับ ก่อนอื่นครับ ท่านต้องเข้าไปที่ นะครับ Play Store นะครับ เพื่อโหลด นะครับ เพื่อโหลด แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Line Camera นะครับ พิมพ์เข้าไป นะครับ แล้วท่านก็ สามารถที่จะกดนะครับ กดเข้าไปเลยครับ ค้นหานะครับ Line Camera นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ค้นหา Line Camera ก็เลือกดูครับ หน้าตาของ Line Camera จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาของ Line Camera ซึ่งผมได้โหลดเข้าไปแล้วนะครับ แล้วผมก็จะเปิดนะครับ พอโหลดเสร็จนะครับ พอโหลดเสร็จปั๊บท่านก็เปิด นะครับ เปิดเข้าไปนะครับ มาดูหน้าตาของ Line Camera เป็นอย่างไรนะครับ เขาให้อนุญาตอะไรท่านก็อนุญาตไปนะครับ อนุญาตในเรื่องของ อัลบั้มอัลบั้มของคอลเลกชันอะไรต่างๆท่านอนุญาตไป นะครับ แล้วทีนี้วิธีการนะครับ นะครับ มันจะมีหน้าตาอย่างนี้แหละนะครับ Line Camera นะครับ พอเปิดขึ้นมาปั๊บ ทีนี้ท่านต้องการจะแต่งรูปภาพอะไร นะครับ ให้ท่านไปกดไปที่ พอเปิดหน้าปั๊บแล้วกดไปที่แกลเลอรี่ นี่ฮะ นะครับ ในแกลเลอรี่ก็จะขึ้นรูปภาพนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นรูปภาพมาให้ท่านเลือกนะครับ ก็เราก็เลือกนี่ครับ สมมติว่าเราเลือกที่ Camera ก็คืออยู่ใน อยู่ในโทรศัพท์เราที่เราถ่ายภาพนะครับ ภาพอะไร ที่เราถ่ายมาที่เราอยากจะตกแต่งนะครับ ท่านก็เลือกนะครับครับ สมมติว่าผมเลือกภาพนี้นะ ผมก็แตะที่ภาพแล้วก็ นะครับ กดคำว่าเลือกนะครับ เลือกนะครับแตะที่รูปปั๊บก็กดคำว่าเลือก นะพอเลือกมาก็จะเป็นอย่างนี้ท่านให้ท่านนะครับ พอเลือกมานะครับ มันก็จะเป็นกรอบให้ท่าน ท่านจะตัดภาพก็ได้นะครับ ตัดภาพให้ย่อเข้านะครับ ตัดภาพให้ขยาย หรือขยายภาพให้มันเต็ม เลยอย่างนี้ก็ได้ เมื่อขยายภาพดำที่พอใจแล้ว ท่านก็กดตรงนี้ครับ นะครับ เครื่องหมายถูกสีเขียวๆเนี่ยครับ นะครับ ด้านล่างมุมขวาเนี่ยครับ นะครับ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปปั๊บ มันก็จะขึ้นมาอีกหน้าตาหนึ่ง ทีนี้ก็ ท่านก็ทำการตกแต่งได้เลยนะครับ ท่านก็ต้องการตกแต่งได้เลยนะครับ นะครับ ท่านก็ต้องการตกแต่งได้เลยนะครับ เมื่อลวกเสร็จเรียบร้อยปั๊บ ท่านก็ทำการตกแต่ง นะครับ ตกแต่งได้เลยนะฮะ นะครับ ตกแต่งได้เลยนะครับ ก็นี่ครับมันก็จะมี มีฟังก์ชันให้เลือกนะครับ ก็จะมีในส่วนของ อ การพิมพ์ตัวหนังสือนะครับ ท่านก็กดไปที่ ตัว ที ข้อความแล้วก็ประวัติ ถ้าท่านไม่